ค่ะ ตอนนี้พี่อายุจะห้าสิบแล้วอะค่ะ ก็คือแต่ก่อนประจำเดือนเป็นปกติ เดี๋ยวนี้ประจำเดือนไม่ค่อยมามาบ้างไม่มาบ้าง ก็จะมีการแพ้อะค่ะ บางทีก็แพ้แบบไม่ทราบสาเหตุ ผิวหนังก็จะแห้ง แล้วก็มีอาการผมร่วงอะค่ะ กลัวว่าผมหัวจะล้านเหมือนกัน ก็ไม่ทราบว่าเป็นจากอะไร อาจจะเป็นที่ว่าเราอายุเยอะขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบื่อมากเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่เจอคลาร่าจีแล้วพี่ก็ซื้อคลาร่าจีมาทาน ตอนนี้ทานได้เดือนกว่าๆแล้วค่ะ ผิวก็ดีขึ้น ผมก็ร่วงน้อยลงด้วยค่ะ ตอนนี้พี่อายุจะห้าสิบแล้ว แต่ก่อนนี้พี่กังวลมากเลยที่ผมร่วง แต่ตอนนี้พอพี่ทานคลาร่าจีอะค่ะ พี่ดีขึ้น แล้วพี่ก็ภูมิใจด้วย พี่รู้สึกว่าพี่สาวขึ้นนะคะ เนี่ยอายุจะห้าสิบแล้วยังสาวได้ขนาดนี้ เพราะคลาร่าจีเลยค่ะ